บอกว่าหลังปีใหม่จะฟ้องอาญาเอาผิดนายกแพทองธารและมทหนึ่งอนุทินชาญวีรกูล เรื่องเขากระโดงทำไมต้องรอหลังปีใหม่ให้เวลาถึงสิ้นปีเหรอครับพี่วีระ
เออก็ถือโอกาสนะฮะเอ่อให้เวลาเขาอีกหน่อยละกัน
ครับอืม
นะครับ หลังปีใหม่ก็คงจะต้องมีการดำเนินการนะ
อืม
ถ้าหากคุณอนุทินเนี่ยยังไม่ดำเนินการอะไร นะนายก แพทองธารยังไม่สั่งการใดๆนะครับเพราะจริงๆเนี่ยมันความ รับผิดชอบนะของคุณอนุทินเนี่ยมันโดยตรงนะคุณอนุทินเนี่ยเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยซึ่งดูแลนะครับ กรมที่ดิน นะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะ จะบอกว่าคุณอนุทินไม่มีส่วนได้เสียเนี่ยมันไม่ใช่นะ มีส่วนได้เสียนะเพราะคุณอนุทินเนี่ยเป็น หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยใช่ไหมครับ
ครับ
นะ แล้วก็ กรณีเนี้ยนะ มันเป็นครอบครัว นะครับของคุณศักดิ์สยาม นะคุณศักดิ์สยามนี่ก็เป็นอะไร รองหัวหน้าพรรคใช่ไหม
ฮะ
นะ รองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย คุณเนวินนี่เป็นสมาชิกพรรคไหม เพราะว่ามันมีที่ดินของ
อืม
<coughs> ที่ดินเนี่ยมีชื่อของ ภรรยาคุณเนวิน
ครับ
นะ
ครับ
แต่คุณศักดิ์สยาม <coughs> คุณศักดิ์สยามนี่มีชื่อ ครอบครองที่ดินอยู่แน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
นะ
ครับ
คุณศักดิ์สยามก็เป็นรองหัวหน้าพรรคใช่ไหมคืออย่างน้อยเนี่ยมันก็ถ
ก่อนืก่อนหน้านั้นคุณศักดิ์สยามเป็นเลขาน่าจะเป็นเลขาพรรคแต่ว่าตอนนี้เอาละอ่าก็คือเนื่องจากว่าอะไรได้ลาออกไปเนื่องจากเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรต่อมีอะไรที่โดนศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยแล้วแต่ว่าโดยสถานะก็คือว่าอยู่ในพรรค
อว่า นะ เออใช่ใช่
เครือข่ายภูมิใจไทยนี่แหละภูมิใจไทยที่คุณอนุทินเป็นหัวหน้าพรรคนี่แหละว่างั้นเถอะ
ใช่ ใช่ ก่อนเออก่อนก่อนที่จะลาออกหรือก่อนที่ต้อง หลบออกไปเนี่ยก็เป็นถึงรัฐมนตรีในโควต้าพรรคภูมิใจไทยนั่นแหละ
และเป็นรัฐมนตรีคมนาคมด้วยผู้ตนเป็นต้นสังกัดของการรถไฟด้วย
เออดูแล ใช่ ใช่ใช่นะเนี่ยแล้วที่คดีมันไม่คืบเนี่ยนะมันก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะครับว่าไม่เกี่ยวข้องกันนะครับ
ครับ ครับอืม
ดังนั้นเนี่ยในฐานะที่คุณอนุทินตอนนี้นะเอ่อเป็นรัฐมนตรีเนี่ยซึ่ง โดย ตำแหน่งเนี่ยนะมีอำนาจหน้าที่ในการควบคุมดูแลตรวจสอบและลงโทษเห็นไหม
อ่า
นะ
อ่า
หน่วยงานของรัฐ ที่ตัวเองเนี่ยต้องควบคุมดูแลตรวจสอบและลงโทษ
ครับ
นะดังนั้นในหน่วยงานใดของตัวเองเนี่ยที่ทำอะไรที่ ทำให้รัฐเนี่ยเสียหายรัฐและประชาชนเสียหายเนี่ยนะครับก็ถือเป็นความรับผิดชอบโดยตรงนะจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้นะครับ
อ่า ครับครับ ครับ
และอีกคนนึงเนี่ยนะครับที่อยู่ในพรรคภูมิใจไทยแล้วก็เป็นรัฐมนตรีช่วยเนี่ยคุณทรงศักดิ์ทองศรีเนี่ย นะ
ครับ
นะครับ ก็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 เป็นญาติคุณเนวินนั่นแหละ <laughs> นะแล้วก็รู้สึกจะเป็นรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยด้วยเนี่ยคุณทรงศักดิ์
เอาสถานะตอนนี้คุณทรงศักดิ์ทองศรีนี่เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วย
นะ
และเป็นรัฐมนตรีช่วยที่กำกับดูแลกรมที่ดินอีกต่างหาก
มหาดไทย ใช่โดยตรงนะครับพวกนี้ก็อาจจะโดนทั้งหมดนะนะ
หมาย หมายความว่า
ครับ
อ่า คุณวีระเนี่ยจะไปฟ้อง เอ่อ เอาละ เดี๋ยวยังไม่ทันได้พูดถึงคุณอุ๊งอิ๊ง แต่ว่าเอาฟ้องในมหาดไทยเนี่ย
อืม
ในเครือข่ายของมหาดไทยและเครือข่ายของพรรคภูมิใจไทยด้วย
อืม
ถ้า ถ้าฟังตามรายชื่อที่คุณวีระได้เอ่ยมา
ครับก็ต้องไปดูนะต้องไปดูว่าจะเอาทั้งหมดไหม
ครับ
นะหรือจะเอา เจ้ากระทรวงตรงๆไปเลย
ครับ
นะครับ
ครับ
นะ
อืม
แต่ในส่วนของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็ในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะมันจะเหมือนกับกรณีที่คุณ ยิ่งลักษณ์นะครับถูกฟ้องกรณีจำนำข้าวอ่ะเห็นไหมนะ เออนะคุณยิ่งลักษณ์ก็มีความผิดในฐานะที่ว่าเป็นนายกรัฐมนตรีนะซึ่งสามารถที่จะยับยั้งความเสียหายได้แต่กลับไม่ยับยั้งอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ ครับ
นะ
อืม
ก็รู้ว่ามันมีความเสียหายเกิดขึ้นนะ
อืม
กรณีนี้ก็เช่นกันนะครับนะเพราะความเสียหายนี่มันเกิดขึ้นกับการรถไฟก็คือรัฐเนี่ยมานานแล้วนะ
ครับ
แล้วมันก็มีคำพิพากษาของศาลฎีกา ออกมาชัดเจนหลายปีแล้วนะครับ
ครับ
แต่ปรากฏว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่า กรมที่ดินหรือ การรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ไม่ดำเนินการใดๆคราวนี้ตำแหน่งนายกเนี่ยมันคุมทั้งหมดเลยอะนะ
ครับ
เออมันคุมทุกกระทรวงอะ
ครับ
นะครับ กรณีอย่างนี้มันเป็นที่สนใจของประชาชน นะ
ครับ
อันนี้นายกรัฐมนตรีเนี่ยจะไม่รู้สึกรู้สาเลยเหรอเนี่ยเนี่ยผมที่ผมให้เวลาเนี่ยก็อย่างนี้แหละครับเนี่ยนะที่ผมให้เวลาว่าหลังปีใหม่เนี่ยก็เพราะอย่างนี้เดี๋ยวก็จะหาว่าไม่บอกไม่เตือนกันอีก
อาครับ อา
นะครับอันนี้ก็ เราบอกเราเตือนแล้วนะว่าเนี่ยเอาคุณรีบดำเนินการซะ
ครับ
นะ
ครับ
อย่าปล่อยให้ความเสียหายมันมากไปกว่านี้นะนี่มัน
ครับ
ถ้าปีหน้านี่มันเข้าอีกปีนึงแล้วนะเนี่ยมันปีใหม่แล้วนะไม่ดำเนินการใดๆทั้งสิ้นเนี่ย
ครับ
เราก็จะใช้สิทธิ์นะครับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมให้ ไปนะ ให้ให้ศาลท่านไปตัดสินก็แล้วกันว่าอย่างกรณีอย่างเงี้ยจะผิดไหม
ครับ ครับ
คุณยิ่งลักษณ์ยังมาแล้วนะคุณยิ่งลักษณ์ยังถูกดำเนินคดีมาแล้วมีความผิดมาแล้ว นะคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะผิดไหม
คุณ คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยโดนเรื่องจำนำข้าวเนี่ยไม่ใช่เป็นกรณีที่ศาลตัดสินว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยพัวพันกับเรื่องของการทุจริตไม่ใช่
ใช่
แต่คุณยิ่งลักษณ์โดนในฐานะนายกรัฐมนตรีที่เคยมีปปช.มีคำเตือนคำแนะนำข้อเสนอแนะให้ไปจัดการในการแก้ไข
ครับ
ให้มันถูกต้องให้มันถูกต้องแต่ว่าไม่ได้ดำเนินการจึงโดนเรื่องหนึ่งห้าเจ็ดไปประมาณว่าไม่ได้จัดการในในสถานะความเป็นนายกที่มีอำนาจบริหารราชการแผ่นดินประมาณนั้น
ครับต้องป้องกันความเสียหายเขาเตือนแล้วไม่ทำ
ครับ
นะ
อืมอืม
อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์เอ่อคุณอุ๊งอิ๊งก็เหมือนกันนะก็เตือนแล้วคุณจะมาปฏิเสธบอกว่าเอ่ออะไรอ่ะ
ครับ
เอ่อเป็นหน้าที่ของเจ้ากระทรวงนะไปดูแล อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่คราวนี้เราก็เห็นว่า อันนี้ไอ้กรณีอย่างนี้นะถ้ามันไม่มีใครที่จะดำเนินการมันก็ไม่พ้นความรับผิดชอบนะครับของผู้ที่มีอำนาจบริหารประเทศสูงสุด นะครับ
ยังไม่มีการเตือนนะในในกรณีของคุณแพทองธารเนี่ยมันต่างจากคุณยิ่งลักษณ์หรือเปล่าพี่วีระก็คือว่าของกรณีคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเรื่องจำนำข้าวปปชมีเคยมีหนังสือเตือนไปแล้วโอเคมีหนังสือมีข้อแนะนำเป็นหนังสือนั่นถือเป็นทางการแต่ว่ากรณีเรื่องเขากระโดง
กรณี
คุณแพทองธารยังไม่ได้รับหนังสือใดจากพี่วีระหรือเปล่าหรือหรือว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีหนังสือจากที่อื่นไปถึงนายกรัฐมนตรีไปไปร้องเอาไว้แล้วหรือหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่สู้แน่ใจ
มีนะครับ ก็ก็มีคนเขาเตือนไปแล้วนะเขาก็ร้องไปแล้ว
อืม อ่า
แล้วในฐานะนายกรัฐมนตรีจะบอกว่าเอ้ยคุณไม่เคยอ่านข่าวเลยเหรอคุณไม่เคยรู้ข่าวเลยเหรอ
อ๋อ
ข่าวนี้เขารู้กันทั้งประเทศแล้วนะครับ
อ่า
ใช่ไหมครับ
อ่า รู้หรือควรรู้ใช่ไหมฮะ
นะ ใช่ครับนะจะบอกว่าไม่รู้แล้วนี่จะเป็นนายกได้ไหมเนี่ย
อ่าอ่าอ่าเอาเอาว่าถ้าอย่างนั้น
<laughs> จะไม่สนใจข่าวสารไป
ก็โดยหลักการแล้วก็เชื่อว่านายกเนี่ยรู้หรือควรรู้แล้วก็มีคนที่ไปน่าจะทำหนังสือไปร้องมาละ
อืม แล้วผมเชื่อว่า ผมเชื่อว่ามันมีการไปพูดคุยกันในครม.ผมว่าเชื่อว่ามันต้องมีการพูดคุยกันในครม.แล้วครับเรื่องนี้
อืม ครับ
มันจะไม่พูดคุยกันนะผมไม่เชื่อหรอกครับ
ครับ
นะ
เพราะว่ามันเคย
แล้วก็คงจะมีการอืม
อืมฮึเชิญฮะเชิญฮะ
ครับ แล้วมันก็คงมีการพูดคุยแล้วก็คงมีคำแนะนำกันกันแล้วด้วยนะ
ครับครับอืม
ว่าควรจะดำเนินการอย่างไรนะครับ
อืมอืม เพราะว่า
เกี่ยวกับเรื่องนี้
อืมเพราะว่าศาลฎีกาก็ตัดสินศาลปกครองสูงสุดก็เคยตัดสินมาแล้วว่าเออมันเป็นที่ที่ดินที่ดินมันเป็นของการรถไฟอ่า
ใช่ครับ ที่ของการรถไฟ
ซึ่งมันควรจะต้องไปปฏิบัติตามคำตัดสินของศาล
แล้วที่สำคัญเนี่ยนะทางทางการรถไฟเนี่ยทางโดยเฉพาะทางสหภาพนี่เขาก็มีหนังสือไปหลายครั้งแล้วนะ
ครับ
เออนะครับ นะเขาก็ได้ยื่นไปยังหลายหน่วยงานแล้วนะ
อะฮะ
แต่เท่าที่ผมทราบนะเอ่อโดยเฉพาะอะไร
ล่า อะฮะ
สหภาพการรถไฟเนี่ยนะครับก็สหแล้วก็สหภาพพนักงานการรถไฟก็มีสองสองหน่วยงานนะ
อืม อืม ครับ
ในการรถไฟเนี่ยที่
ครับ
จะมีสหภาพการรถไฟกับอะไรอะ อะไรสหภาพพนักงานการรถไฟอะครับ
ครับ ๆ
เขาก็ดำเนินการอยู่นะเท่าที่ผมทราบนะเขาก็ยื่นไปทุกหน่วยงานนะ
ครับ
นะครับยื่นไปรัฐบาลยื่นไปอะไรอยู่นะครับ
ฮะ
ว่าให้ รีบดำเนินการอย่างไรเพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับการรถไฟที่จริงมัน ไม่ใช่จะเกิดขึ้นนะ <laughs> มันเกิดขึ้นมานานแล้วต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะครับ
ครับ มันอาจจะไม่ใช่แค่สหภาพอย่างเดียว เพราะว่าสหภาพนี่อาจจะ ถ้าจะมีคนอ้าง โอ้ เป็นแค่ระดับพนักงาน แต่ว่ามันมีหนังสือของการรถไฟก็ด้วย ก็ทำไปหลายเที่ยว แล้วล่าสุดนี้ผู้ว่าการรถไฟก็ได้เซ็นหนังสือไปถึงกรมที่ดินแล้ว
แล้วก็
นะฮะแต่แต่
ครับ ครับ
แต่ว่าทางกรมที่ดินเนี่ย อ่า ก็ อ่า ไม่ได้ดำเนินการอีกแล้ว
ก็ยังยืน
อันนั้นน่ะ อัน อันนี้มันถือมันก็ถือเป็นหนังสือที่เป็นหน่วยงานราชการด้วยกันที่ส่งไป
ใช่ ครับ
เรื่อง
ใช่
เรื่องพวกนี้มันไม่มีความหมายที่เขาจะสามารถ
ใช่
มองข้ามหรือเอาลงขยะเอาเก็บไว้ในลิ้นชักเฉยๆก็ได้อย่างนั้นเหรอคุณวีระ
เออเออ คือ คืออย่างนี้ทำไมเนี่ยตอนนี้ผมถึงต้องมาเอ่อดำเนินการกับคุณอนุทินนะครับหรือกับคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะคุณแพทองธารเนี่ยเนื่องจากว่า กรณีนี้นะผมได้ดำเนินการนะครับกับผู้ว่าการรถไฟและอธิบดีกรมที่ดินเนี่ยโดยผมยื่นนะครับ เอ่อกล่าวโทษเนี่ยนะต่อปปชนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ผมยื่นกล่าวโทษต่อผู้ว่าการรถไฟในกรณีละเว้น นะครับไม่รีบดำเนินการเอาผิดหลังจากที่ศาลฎีกามีคำพิพากษาออกมานะครับถึงสองคดีแล้วเนี่ย
ครับ
นะก็ยัง ทำเป็นทองไม่รู้ร้อนทั้งๆที่หน่วยงานตัวเองเสียหายนะ
ครับ
เออกลับไปเข้าข้างคนที่เขาบุกรุกที่ของตัวเองผมก็ดำเนิน คดีนะกล่าวหาผู้ว่าการรถไฟไปแล้วนะครับ <coughs> ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะทางสหภาพก็มาร้องเรียนกับผมอีก เอาหลักฐานมาให้เพิ่มเติมผมก็เลยกล่าวโทษคดีสองหน่วยงานเลยก็คือผู้ว่าการรถไฟอีกครั้งหนึ่งอีกคดีหนึ่ง
ครับ
นะอีกประเด็นหนึ่ง นะแล้วก็อธิบดีกรมที่ดินเห็นไหมคือผมก็ทำจนครบหมดแล้วนะคุณพัชระไม่ใช่ว่าผมไม่ได้ทำนะเพราะว่าเรื่องนี้ผมเนี่ยเป็นคนทำมาตั้งแต่ต้นหลายปีแล้วครับเป็นสิบกว่าปีแล้วนะเรื่องนี้เรื่องเพราะว่าทางสหภาพรถไฟก็มาร้องเรียนเนี่ยนะครับเกี่ยวกับประเด็นพวกนี้ก่อนที่ศาลจะมีคำพิพากษาด้วยซ้ำไป
เออ อา ครับ ครับ
นะครับเราก็ตรวจสอบมาโดยตลอด
ครับ
นะครับแล้วก็พยายามที่จะทำหน้าที่นะครับช่วย
ครับ
รักษาประโยชน์ของแผ่นดินเนี่ยช่วยราชการต้านภัยคอร์รัปชันแล้วก็พยายามทำอย่างเต็มที่แหละนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งต่อไปเนี่ยเราก็คงจะต้องเนี่ยดำเนินการกับ เนี่ยก็ต้องระดับสูงขึ้นไปอ่ะนะครับเพราะว่าไอ้ระดับพวกนี้มันก็ไปอย่างเงี้ยปปช.ก็เอาคดีไปดองไว้เดี๋ยวดูสิครับ
ครับ
นะตั้งแต่ปีหกสี่มาเนี่ยหกเจ็ดแล้วเนี่ยใช่ไหมครับนี่จะขึ้นหกแปดแล้วสามปีกว่าแล้วยังไม่สรุปเลยว่าจะรับไว้ไต่สวนหรือไม่เห็นไหม
ครับ
ก็ดองก็อยู่อย่างนี้แหละยังตรวจสอบไม่เสร็จเนี่ยนะตรวจสอบเบื้องต้นยังไม่เสร็จเลย
ครับ
นะครับ
ครับ ยื่นกล่าวโทษผู้ว่ารถไฟไว้ตั้งแต่ปี สองห้าหกสี่ ใช่ไหมครับ?
หกปีกับหกห้าสองสองสองครั้งเลยสองประเด็นเลย
อา หกสี่
นะผู้ว่ารถไฟเนี่ย
ผู้ว่ารถไฟคนเก่าคนเก่า
หกสี่แล้วก็หกห้า
คนเก่า
ใช่ครับใช่ครับไม่ใช่คนปัจจุบันนะในขณะนั้น
อา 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 ครับ ก็
นะแล้วก็อธิบดีที่ก็คงก็อยู่ในปีหกห้านะครับอธิบดีกรมที่ดิน
อืม อืม
ครับก็ไม่ใช่คนปัจจุบัน
ครับ ตอนนั้นปี หกสี่ นั่น อ่า เป็นการละเลยจากทางฝั่งของ รฟท. การรถไฟที่ที่ดินเป็นของตัวเองก็ไม่
ใช่ ก็ไม่ ก็ไม่ไปฟ้องขับไล่เขาไม่ไปดำเนินการอะไรกับคนบุกรุกทั้งๆที่ศาลก็ตัดสินแล้วว่าไอ้ที่ดิน
ม อืม
ห้าพันแปดสิบสาม ไร่นะเป็นที่ดินของการรถไฟ
ครับ
เออ
อืม
นะแต่ผู้ว่าในขณะนั้นก็นั่นแหละทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ก็มันจะไปกล้าทำอะไรได้ยังไงก็ตอนนั้นน่ะรัฐมนตรีมันชื่อศักดิ์สยามไม่ใช่เหรออืม
ก็นั่นน่ะสิ ทีนี้มันก็จะเกี่ยว
มันจะไปทำอะไรได้ล่ะอืม
อ๋อ ไปเกี่ยวพันกับคนเป็นรัฐมนตรีที่ไม่รู้ว่า ว่าเขาสั่งหรือไม่สั่ง
เออ
แต่ว่า อืมมัน
ผมไม่รู้ละ
เออ
อืม
มันเป็นที่ดินที่ไปพัวพันนัวเนียอยู่กับคนของพรรคภูมิใจไทย ว่างั้นเถอะ
ต่อให้ไม่สั่ง นะ สมมุติว่าอธิบไอ้รัฐมนตรีเขาแก้ตัวว่าเขาไม่เกี่ยวไม่ข้อง
ครับ
นะพวกนี้ก็จะอาจจะบอกว่าเอาถึงไม่เกี่ยวไม่ข้องไม่สั่งผมผมก็ไม่กล้าอยู่ดีอะ เพราะว่าผมจะไปเล่นงานรัฐมนตรีได้ยังไง
อา
ใช่ไหม
มองตาก็รู้ใจ
เออคราวนี้ถ้าคุณไม่กล้าเล่น เออถ้าคุณไม่กล้าเล่นงานผมก็ต้องเล่นงานคุณนะประชาชนก็ต้องเล่นงานคุณเนี่ย
อ๋อ
ถูกไหมเพราะว่าคุณละเว้นน่ะ
ครับ อืม
เออ
อืม
หน่วยงานคุณเสียหายคุณเข้าไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ทั้งทั้งที่ศาลบอกว่าเป็น ที่ดินของคุณน่ะแต่คุณเข้าไปใช้ประโยชน์ไม่ได้มีคนอื่นบุกรุกเต็มไปหมดเลยอ่ะ
อืม อือฮึ
แล้วคุณไปกลัวเขาเองอ่ะคุณไปกลัวเขาทำไมอ่ะ
ครับ
เออ
มันมัน ปัญหาของมันมันคืออย่างนี้ไหมฮะพี่วีระก็คือว่าพอฝ่ายการเมืองไปอยู่ตรงไหนเนี่ยตรงนั้นเขาราชการตรงนั้นเขาก็ไม่กล้าหือไม่กล้าอือไม่กล้าเดินอะไรถ้าฝ่ายการเมืองไปอยู่ตรงคมนาคม พวกบรรดาคมนาคมก็ไม่กล้าขยับพอมาอยู่มหาดไทยพวกมหาดไทยก็ไม่กล้าขยับมันจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
นั่นแหละความจริงของชีวิต <laughs> มันเป็นความจริงของชีวิต
แต่แต่ข้าราชการนี่ก็ในท้ายที่สุดถ้ามีการเอาจริง อันนี้ก็ต้องไปรับแทนรับเอ่อรับโทษรับอะไรต่างๆแทนในอนาคตกันต่อไป
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นแหละครับคุณพัชระนะ ไอ้พวกที่ยอมไป เนี่ยนะไม่มีความกล้าหาญในทางที่ถูกต้อง นะครับไม่ ทำตามอำนาจหน้าที่ที่ตัวเองมีนะไปช่วยเหลือ นะ เขาก็ต้องถือว่าเป็นการช่วยเหลือผู้กระทำความผิดไม่ให้ได้รับโทษตามกฎหมายคุณก็ต้องรับโทษเองเอาสิเออคุณก็ต้อง รับโทษแทนคนที่เขาทำผิดน่ะเออ ใช่ไหมเพราะว่าคุณเป็นข้าราชการเขาให้คุณมาทำหน้าที่นี้แล้วคุณก็ไม่ได้ทำฟรีนะ
ครับ
เออราชการเขาต้องให้เงินเดือนซึ่งเป็นเงินมาจากภาษีอากรของประชาชนไม่ใช่เหรอครับ
ฮะ ครับ
นะคุณไม่ได้ทำฟรีนะ เออคุณกินเงินเดือนหลวงนะและในอนาคตคุณเกษียณไปคุณก็ยังต้องได้รับบำเหน็จบำนาญจากราชการจากหลวงอีกนะ
ต
ใช่ไหมครับ
ตอน ตอนนี้ที่ยื่นกล่าวโทษ
ดังนั้นนี่คุณก็ต้องตอบแทนนะ
อือฮึที่ยื่นกล่าวโทษผู้ว่ารถไฟเนี่ยไปตั้งแต่ปีหกสี่อีกประเด็นหนึ่งปีหกห้าก็ยื่นอ่าอีกประเด็นหนึ่งเป็นผู้ว่าเป็นสอง
ครับ
สองกระทงและต่อปปชใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วตอนนี้มันเรื่องมัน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 ไปยังไงครับพี่วีระมันอยู่ไหนแล้ว
ครับ เงียบ เงียบ เงียบเงียบปปชก็ยังไม่ยอมตอบผม นะว่าจะรับไว้ไต่สวนหรือไม่
ครับ
เห็นไหมก็ยังเงียบอยู่ คราวนี้ไอ้มันจะมีช่องตรงเนี้ยมันเป็นช่องกฎหมายในกรณีเนี้ยนะเพราะว่าไอ้กฎหมายใหม่ของปปชปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยมันออกมาบอกว่า หลังจากที่ปปชรับเรื่องไว้ไต่สวนแล้วเนี่ยเห็นไหมหมายความว่ารับเรื่องไว้ไต่สวนแล้วเนี่ยต้องดำเนินการให้เสร็จภายในสองปี
ครับ
หรือขยายต่อได้อีกหนึ่งปีก็คือไม่เกินสามปีอันนั้นหมายความว่าหลังจากที่รับเรื่องไว้ไต่สวน
ครับ
ไม่ได้หมายความว่า พอเรายื่นเรื่องไปยังปปชเนี่ยนะ
เขาจะนับเลย
เขาจะนับเลยยังไม่ใช่เพราะว่าเรายื่นเรื่องไปเนี่ยมันเป็นขั้นตอนตรวจสอบข้อมูล เบื้องต้นก่อนก่อนที่จะเข้าสู่ที่ประชุมของคณะกรรมการปปชว่าจะรับเรื่องนี้ไว้ไต่สวนหรือไม่คือเขาต้องไปรวบรวมพยานหลักฐานมาก่อน
อย่างนี้เขาก็ดึงเรื่องเอาไว้โดยยังไม่ต้องรับเรื่องก็ถือว่ายังไม่ต้องนับหนึ่งสักทีหนึ่ง
นะเสร็จแล้วเขาก็ ก็ใช่ไงเนี่ย ก็ได้ ไอ้ช่วงตรวจสอบเนี่ยมันไม่ได้มีกำหนดเวลาไงครับคุณพัชระว่ามันจะตรวจสอบได้ นานแค่ไหนก็ได้ไงแต
ก็ก็ดึงไว้สามปีห้าปีก็ได้
่ เอาละแต่แต่ อันนี้เป็นความรู้นี่แจ้งให้กับพี่น้องประชาชนทั่วไปได้ทราบเลยนะ
ครับ
แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยปลายปีเดือนพฤศจิกายนเนี่ย
อา
นะ ในรัฐบาลของคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยมันได้มีพระราชบัญญัตินะกำหนดระยะเวลาในกระบวนการยุติธรรม ซึ่ง <coughs> หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมบังคับใช้กฎหมายเนี่ยหลักๆก็คือกองทัพทั้งสามนะสำนักงานตำรวจแห่งชาติปปชกกต ผู้ตรวจการแผ่นดินอะไรพวกนี้ศาลอัยการ ต้องมีกำหนดระยะเวลาในการทำงานนะครับที่ชัดเจนเนี่ยตั้งแต่ปีหกห้าเป็นต้นมา
ครับ
เห็นไหมปปชเนี่ยก็เป็นหน่วยงานหนึ่งซึ่งอยู่ภายใต้บังคับนี้
อ๋อ
เห็นไหม
อา
นะแต่เขาอาจจะอ้างว่าเอ้ยเรื่องของผมเนี่ย มันยื่นในปีหกสี่เรื่องหนึ่งแล้วมันยื่นในปีหกห้าก่อนเดือนพฤศจิกาเห็นไหม
มันไม่ <laughs>
มันก็ไปอ้างตรงนี้ไงว่าเฮ้ย ไอ้สองเรื่องในที่วีระยื่นมานี่มันก่อนเว้ย
มันอยู่ ไม่ไม่อยู่ในเกณฑ์
เออพอกฎหมาย
ไม่อยู่ในเกณฑ์ใหม่
เออกฎเออกฎหมายก็บังคับนะตั้งแต่พฤศจิกาเว้ยเออกูก็
อา
ยังไม่ต้องทำเว้ยไม่เกี่ยวเว้ยบังคับกูไม่ได้เนี่ยคุณพัชระดูเดแม่งมีมีช่องกฎหมายอยู่ตลอดไอ้พวกนี้มันก็เล่นช่องกฎหมายอย่างเงี้ยนะ
อา โอ้โฮ
เออ
โอ้โฮ
เข้าใจไหมครับเนี่ยก็เนี่ยมันอย่างเงี้ย
ตาย
มันไม่ได้คำนึงถึงไอ้ไอ้ผลประโยชน์ของชาติและประชาชนเลยครับ
ตาย อาอา
นะ เออ
อือ อือ แหม มันจะเป็น Failed State ไปเสียแล้วไหมน่ะ นะครับ เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ คือคือมันเป็นกลไกที่พิการไม่สามารถพึ่งพา
<laughs> นั่นแหละสิครับนะ
ไม่เป็นที่ เอ่อ เป็นความหวังของประชาชน สังคม และประเทศชาติได้เลย เอาล่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็คงต้องค่อย
ครับ
ๆ แก้กันไปสำหรับกรณีนั้น แต่ว่าเอากลับมากรณีของคุณแพทองธารกับคุณอนุทินที่จะไปฟ้องอาญานี่
ครับ
เอ่อ มันมี มันมีช่องทาง ที่จะให้เราไปฟ้องทาง ทาง ทาง ทางช่อง ช่องทางใดครับ เป็นศาลอาญาคดีทุจริต หรือว่าเป็น ปปช. หรือไปยังไง ไปทางไหนครับ?
ศาลอาญาทุจริตไม่ได้เพราะเราไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรง
ครับ
มันไม่ได้และมันตัดสิทธิ์นะถ้าจะไปศาลอาญาทุจริตได้มันก็ต้องหน่วยงานที่เสียหายก็คือการรถไฟเท่านั้น
ครับ
นะครับ
ครับ
นะมันตัดสิทธิ์เลยอ่ะนะอย่างเราประชาชนเนี่ยใช้สิทธิ์ร้องทุกข์กล่าวโทษเนี่ยได้ผ่านพนักงานสอบสวนนะครับหรือยื่นต่อปปชได้ก็แค่นั้นเองครับ
ครับ
นะไม่สามารถที่จะไปปกป้องผลประโยชน์ของการรถไฟโดยไปใช้สิทธิ์แทนการรถไฟมันไม่ได้ไงเราก็ไม่ใช้ไม่สามารถจะใช้สิทธิ์ฟ้องศาลโดยตรงได้เราก็ใช้สิทธิ์ได้แค่ในฐานะเป็นพลเมืองดีรู้ว่ามีการกระทำความผิดอาญาเกิดขึ้นเราก็ไปใช้สิทธิ์ผ่านพนักงานสอบสวนหรือจะยื่นไป
อา
ต่อปปชก็ได้แค่นั้นเองครับเนี่ย
ครับ อืม
ไม่สามารถจะนำคดีไปฟ้องร้องต่อศาลได้โดยตรงนะครับ
อา แต่ว่า
เนี่ยเพราะเราไม่ใช่ผู้เสียหาย
ในกรณี อ๋อ อา ๆ ก็ ก็ต้องไปทางช่องทางนั้น แต่ว่าเอาแน่ เอาผิด น อาญาแน่ ๆ เรา สองคนนี้นะครับ
ครับ
ก็นะ
ก็ยื่นปปช
อา
เอ่อเราก็ใช้สิทธิ์ได้แค่ผ่านปปช
ครับ
ครับ
อา นายกแพทองธารก็ไป
ครับ เพราะว่ากล่าวโทษนายกเพราะกล่าวโทษนายกกับ
อืม
รัฐมนตรีเนี่ยก็ต้องไปปปชนะครับ
อืม ครับ อา
ไปฟ้องศาลโดยตรงไม่ได้ถ้าฟ้องศาลโดยตรงนี่ผมไปแน่เลย
ห้าๆ
นะแล้วมันจะเร็ว
ห้า
นะมันไม่มีกระบวนการช่วยเหลือหรือดองคดีนะแต่ไอ้คนที่ไม่ควรใช้สิทธิ์เนี่ยก็คือการรถไฟเนี่ยมันกลับไม่ยอมใช้สิทธิ์เนี่ยคุณพัชระดูสิครับ
อืม ๆ เอ๊ ผมเห็น
มันก็ติดชิดติดชิดอยู่อย่างเงี้ย
ผมเห็นคำให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งแล้วของรัฐมนตรีสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจของรัฐมนตรีว่าการคมนาคมที่ฟังดูเหมือนแบบว่าเอาจริงเอาจัง ครั้งก่อนเมื่อประมาณสักทิ้งช่วงไปสักเดือน เดือนหนึ่งได้ไหม เดือนประมาณเดือนหนึ่งคุณสุริยะบอกว่าจะไม่ให้การรถไฟแห่งประเทศไทยสูญเสียที่ดินเขากระโดงแม้แต่ตารางวาเดียว หลังจากนั้นก็มีองคาพยพจากฝั่งของรฟท.เขาก็ได้มีออกหนังสือทวงมาที่กรมที่ดินนี่แหละ และก็รู้สึกเมื่อวานวันซืนคุณสุริยะได้สำทับการรถไฟอีกครั้งหนึ่งว่าต้องเอาที่ดินคืนมา ประเด็นแบบนี้พี่วีระมองว่ามันเป็นเพียงแค่ ลมปากในทางการเมืองของนักการเมืองเขาหรือว่าหรือว่าเขาเอาจริงเขาขัดแย้งกันเพื่อไทยเขาจะเอาคืนภูมิใจไทยกันจริงๆหรือแค่ต่อรองกันเฉยๆพี่วีระ
โอ้ ยมันลมปาก โอ้ ผมไม่เชื่อ นะผมไม่เชื่อลมปากหรอกถ้าคุณสุริยะเนี่ยจะไม่ยอมให้การรถไฟเสียที่ดินแม้แต่ตารางนิดเดียวคุณ สั่งการสิครับคุณสั่งการให้การรถไฟไปฟ้องเลยฟ้องต่อศาลโดยตรงเลยสิกล้าไหมล่ะ เออ ไม่ต้องไปผ่านองค์กรไหนอีกแล้วฟ้องศาลโดยตรงเลยกล้าเปล่า
อืม
โอ้ยผมไม่เชื่อหรอก
ก็แค่ให้
มันก็ละครมันก็เป็นละครการเมืองแหละครับ
เป็นละครการเมืองโอ้โห
นะ หาเสียงกันแค่นั้นเองนะครับ
หาเสียงยังไงครับพูดให้ประชาชนท่านผู้ชมของเราฟังหน่อยเหมือนเหมือนกับพูดหล่อๆเอาเท่เอาหล่ออย่างนี้พูดหล่อเฉยๆใช่ไหม่
ใช่ใช ใช่ครับใช่ครับให้ดูดี
อ่า
นะแต่ถามว่าแล้ว ไอ้รูปธรรมอยู่ตรงไหนอ่ะ
ห้า
เออ
ห้า
คุณพูดมาตั้งนานก็ไม่เห็นมันไปไหนอ่ะไหนตรงไหนอ่ะรูปธรรมอ่ะ ไหน
อืม
ทำไมคุณไม่กล้าสั่งการให้ผู้ว่าการรถไฟเขาลุยเลย
ครับ
เอาเต็มที่เลยผู้ว่าการรถไฟคนนี้นะไม่สนองคุณก็เปลี่ยนคนใหม่เข้ามาคนที่มันกล้าทำดิเอาลองดูที่มันจะมีความคืบหน้าไหมล่ะผมเชื่อมีแน่นอน แต่ไอ้ลำพังแค่พูดไปอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไม่ทำอะไรเนี่ยโถ่เอ้ย
อืม ครับ
มันจะไปอะไรล่ะนะ
อ่า
คุณกลัวใช่ไหมเดี๋ยวภูมิใจไทยก็ก็จะล่อคุณคืนเนี่ยไอ้ไอ้ที่ดินอันพายอ่ะใช่ไหมล่ะ
อ่า
อืม
อ่าอ่า
Politicize บ้าการเมือง